สวัสดีครับพ่ออิน สภาพคนป่วยแย่ใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะคะที่แม่แอน เผชิญฝุ่นแล้วอยู่ดีกลับมาอ้วกค่ะไม่รู้มันสัมพันธ์กันยังไงนะระหว่าง ฝุ่นละอองมวลอากาศไอ้อะไรนะ 2.5 PM อะไรเนี่ย ที่กรุงเทพ อากาศไม่ดีเลย กับ ระบบทางเดินอาหารของแม่แอนนะคะเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
เมื่อกี้ตอนป๊าป๊าออกไปกินข้าวใช่ป่ะ
ค่ะ
ก็หิวแหละเพราะว่าตื่นมาตั้งแต่ส่งตื่นมาน้องปลุกส่งน้องแกน้องกายตั้งแต่ตี 5ใช่ไหม
ค่ะ
จนถึงเที่ยงพ่ออินชวนไปกินข้าวแม่ก็บอกไม่เอาออกไปไม่ไหวขอนอนแล้วให้พ่ออินซื้อกลับมาแต่ปรากฏว่า นอนนอนอยู่ก็วิ่งไปอ้วกอีกแล้ว
ท่าทางจะไม่รอด
ใช่เลย ตกลงกันไปแล้วแหละว่าถ้าอาเจียนอีกทีหนึ่งก็จะไปหาหมอกัน
ท่าทางก็จะไม่รอดต้องไป สิริรวมแล้วอาเจียนไปกี่รอบคะจะนับหรือเปล่า
ฉันอยู่กับเธอไปกี่รอบอ่ะ 3 หรือ 4นี่แหละอันเนี้ยอีกเพิ่มอีกหนึ่ง
3 หรือ 4รอบ ดังนั้นนะคะไม่รอดค่ะผู้ป่วยต้องไปหาหมอค่ะ เดี๋ยวให้หมอวินิจฉัยว่าจะต้อง เข้านอนที่โรงพยาบาลแอดมิดหรือเปล่านะคะหรือว่า จะสามารถกลับบ้านได้ <laughs> คิดว่าไงคะ
ไม่รู้
ฮะ
แล้วแต่หมอ
<laughs> ไม่มีแรง น่าสงสาร พาไปหาหมอก่อนนะ ถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ โรงพยาบาลนครธนนะคะ ทั้งแม่ทั้งลูกเข้าตรงนี้ค่ะ วันโรงพยาบาลนี้เข้าออกปีละประมาณกี่ครั้งหมามา <laughs> เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแม่ สลับกันอยู่นั่นน่ะเดี๋ยวอย่างนี้นะเดี๋ยวพ่ออินจะส่งให้แม่แอนลงไปก่อน นะเดี๋ยวให้แม่แอนอ่านต่อแล้วกันนะ
อืม
ไหวไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหวงั้น เดี๋ยว ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขาลงไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยจอดรถแล้วตามไป กนกพรเป็นยังไงตรวจยัง
ตรวจแล้วยังไม่ตรวจแค่วัดไข้มีไข้ต่ำๆ 37.4แล้วก็ความดันปกติ
ไข้ต่ำๆ ไข้ใจเหรอ ความรักเป็นพิษ ฮะ
บ้า
<laughs>
หิวข้าว
หิวข้าวอดทนกินอะไรไม่ได้อ้วกแตก <laughs> น่าสงสารนี่รอตรวจอยู่
ใช่
ดูหน้าตา แย่แล้วตรวจแล้วค่ะ
หมอให้ นอนโรงพยาบาล เพราะว่า คือคอหมอบอกว่าที่เจ็บคอก็คือคอเป็นหนองด้วยมันก็เลยพัวพันลามให้ทุกอย่างมันแย่ไปหมดอะไรเงี้ยก็เหมือนตอนนี้เป็นทอนซิลอักเสบเป็นหลักอะไรเงี้ย
แล้วทำไมอ้วกด้วยเนาะ
แล้วก็ หมอบอกว่ามันอาจจะทำมีผลพวงกันได้อะไรเงี้ยแต่ก็ท้องอืดเมื่อกี้หมอเคาะท้องดูแต่หมอบอกว่าฟังเสียงลำไส้ปกติอะไรเงี้ย
แอดมิด
แอดมิดก็ให้ยาทั้งฆ่าเชื้อฉีดยาลดกรดหลายอย่างแล้วก็รักษาคอด้วย
โอเค ยาแก้งองแง งี้งี้ งูงู ตกลงแม่แอนก็ต้องแอดมิดไปทีนี้รอเจาะน้ำเกลือทีนี้ พ่ออินต้องไปรับน้องเกณฑ์น้องกายก่อนเพราะว่าได้เวลาเลิกเรียนไม่มีใครไปรับ ดังนั้นเดี๋ยวค่อยไปรับเด็กๆแล้วค่อยมาเจอแม่แอนอีกทีหลังแอดมิดนะคะ กายสวัสดีครับ <laughs> ยายมาเยี่ยมหม่าม้าใช่ไหม
ใช่
กายจะมานอนเฝ้าไข้หม่าม้าใช่ไหม
ไม่ใช่
เอ้าทำไมอ่ะ ฮะ
เดี๋ยวหนูติด
เดี๋ยวติด เกรซทำอะไร
กินทาโร่
กินทาโร่เอาอะไรมาเยี่ยมหม่าม้าไหม
เอาทาโร่ไปยัดปากมามา
<laughs> หม่าม้ากินไม่ได้ ไปห้องอะไรนะจำไม่ได้ละ
18สักอย่าง
18เฮ้ยใช่เหรอ ห้องอะไรนะ
ก็เห็นกายพูดอยู่
ห้อง 18
ห้อง18เลยเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ห้อง 18 ชั้น 18ชั้น18
เฮ้ย เดี๋ยวถามมาม้าอีกที เฮ้ยมันมีถึงที่ไหนมันมีแค่10กว่า12 13ชั้นเอง18ใครอยู่
หนูว่าฟังกายพูดแค่นั้นแหละ
กาย มันมี12ชั้น มันจะ18ได้ไงทะลุเหรอ
มันจะบินขึ้นฟ้าไปอีก6ชั้นเหรอ
8 8อะไรนะ839เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ไหนอ่ะ <laughs> ไปคนแรกนึกว่ารู้ เมื่อกี้ชั้น18แล้วรอบหนึ่ง เมื่อกี้บอกเขาอยู่ชั้น8จะไปชั้น18กายเอ้ย
ไปไหนแล้วมันจะวิ่งเลย
ถูกห้องหรือเปล่ากาย
ถูก
ไม่กลัวเข้าไปแล้วผิดห้องเหรอ
ตอนแรกหนูนึกว่าผิดแล้ว
อ้าวเหรอ
สุดท้ายถูก
ไง คนป่วยตัวเองนั่นแหละใส่คนเดียว
ไม่ข้างนอกอะคุณ
ฮัลโหลคนป่วย
ฮัลโหลเป็นไง ฮะ
ตอบเป็นไรตื้อ แล้ว
หลับไปหลายตื่น หมอมาตรวจอีกทีป่ะ
ยังไม่มาเลยแต่ว่า
ยังไม่มาเลย
ให้ยา ลดกรดไปขวดหนึ่งยาฆ่าเชื้อไปขวดหนึ่งยาแก้
ตกลงเป็นโรคอะไร
งี่เง่า
งี่เง่า
เป็นโรคดุร้าย
<laughs> เป็นโรคอะไรกันแน่เอาดีๆก่อน
เป็นโรคดุร้าย
โรค ทอนซิลอักเสบ
ทอนซิลอักเสบ
คอเป็นหนองแล้วก็
เขาบอกว่าติดต่อได้นะมันมาจากระบบหายใจด้วยนะ ดูรักมามามากถอยไปไกลมาก
ขอกินเองนะ
<laughs>
ขอกินเองนะรักมามากเลย
อะไร หิวอีกโอ้ยมานี่นะ
ใช่รักมามากเลย
ไม่ได้มาตั้งใจเยี่ยมหมาม้าหรอกเดี๋ยว
มากินนม
นั่นไง ฟ้องหมาม้าดีไหม
มีการบ้านหรือเปล่า
ไม่มี
วันหลังนะถ้ากายนอนโรงพยาบาลนะให้กายนอนคนเดียว
เออ
ไม่เอา
ฮะ ฮะเอาไหม
ทุกที่หมาม้ายังเฝ้ากายเลยที่หมาม้าป่วยกายต้องเฝ้าหมาม้า
ต้องนอนกี่คืนนะแอน
ไม่รู้แต่ขอคืนเดียวเบื่อ
เบื่อ
อยู่แต่บนเตียงอึดอัด แต่ว่า
แล้วคืนนี้นอนคนเดียวไหวไหม
ไม่อ้วกแล้วไม่ไหวก็ต้องไหวไหม
คืน
มนุษย์แม่
<laughs> อ่ะ ดูสิป่วย เขาหยอดยาอะไรบ้าง
อันนี้เหลืออย่างน้ำเกลือแล้ว
นี่คือน้ำเกลืออย่างเดียวไม่ต้องใช้ยาอะไรเลย ฮะ
ไม่ยังเหลืออยู่2 ใน 3
เขาให้หยอด1 ขวดก็พอเลยอย่างเงี้ย
ไม่รู้
เธอกินได้ยังอ่ะ
กินได้แล้ว
เหรอ
คือมาถึงโดนยาแก้อาเจียนหลอดใหญ่
เท่านี้เลย
เข้าทาง
อ๋อ
มันเลยแบบ
อืม
หาย
ยาแก้งี่เง่า
ไม่ใช่ยาแก้งี่เง่ายาแก้ดุร้าย
อ่ะ
อะไร
ยาแก้ดุร้าย
ยาแก้ดุร้าย อ่ะหายเร็วๆแล้วกันใครดูอยู่ก็อวยพรแม่แอนด้วยนะ
ได้
หายงองแงเร็วๆอ่ะ
งองแงงองแง
โอเคบ๊ายบายคนป่วย ดูนี่สภาพกรุงเทพตอนนี้ มีแต่ข่าวช่อง3ยังลง
เพราะว่าทำไมตัว
โอ้ยอากาศแบบนี้
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย